มาเด้อพี่น้องมาแห่ นำหน้าพระทางแม่นท่านเจ้าเมืองเมืองจำพร พระกานำหน้าพระทางแม่นพระอาจารย์แก้วเนาะพี่น้องเนาะ กำลังญาติกัน แห่แล้วแห่แล้วพี่น้องมาเด้อบุญน้ำเพิ่น แห่เทราพิเศษเด้อพี่น้องฮดสง เด็กน้อยกำลังม่วนกับการญาติเงินเฮงเนาะพี่น้องเนาะ ตามหีดตามคลองเพิ่นโหยเงินเด้พี่น้องเลยเด็กน้อยก็ญาติผู้ใหญ่ก็ญาติเพราะว่าเงินตัวนี้เป็นเงินพิเศษแบบว่าเงินโชคเงินลาภพี่น้องภายได้ก็จะเกิดโชคเกิดลาภ มึงเถื่อเมื่อได้อ่าเก็บได้หนึ่ง พันผัดเมื่อไปต่อทุนได้หลายเติบบางคนก็เบิดทุนเด้พี่น้องเอ้ยนี่เงินเฮงนี่ ห่าน เจ้า เจ้าสบายดีแม่ อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศโดยขอมขอบใจอ่าเก็บภาพบรรยากาศในงานบุญใหม่พี่ให้น้องได้เห็นได้เบิ่งผู้บ่ได้มากอ่ะให้ได้บุญหลายๆเด้อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน เจ้าสบายดี สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน อันนี้มานี่ก็แม่นรถแห่ของท่านเล่เนาะพี่น้องใส่บริการได้เด้องานน้อยงานใหญ่เพิ่นหับใส่บริการเป็นรถแห่มาจากหลักสามสิบห้าอาศรัทธาของแม่ป้าพิสมัยไสยเสนคือเก่าเนาะพี่น้องเพิ่นก็ให้มีอ่าครบทุกอย่างนะแม่ป้าเห็น อาบุญนำกันพี่น้องอาบุญนำกันเบิดทุกผู้ทุกคน <laughs> กองอีตุ้มพี่น้องขาดบ่ได้งานใดก็ต้องขาดบ่ได้กองอีตุ้มเนาะถ้าเมืองจำพรบอกว่ามีกองอีตุ้มแห่ คนหลายขนาดได้พี่น้องในขบวน สบายดี เจ้าสบายดี ไปเลยไปเลยมันติดแล้วติดแล้วรถติดแล้วบานนี้ เอาบุญนำกันพี่น้องเอาบุญมาฝากเด้อ แห่เทราพิเศษอยู่บ้านแกงกอกดงเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็แม่นงานอ่าสองอย่างเนาะพี่น้องเนาะมอบกุฏ ถวายกุฏของนำอ่าศรัทธาของแม่ป้าเพชรสมัยแล้วก็ แห่เทราพิเศษอยู่ จักย่าหยังอันเพิ่นบวชเพิ่นโฮดเพิ่นทรงมื้อนี้ <laughs> ขอโทษหลายๆบ่จื้อเพิ่นเนาะพี่น้องบ่จื้อชื่อเพิ่น นี่ๆย่าผู้ย่าผู้นี้นี่แหละพี่น้องจะโมย่าเพิ่นชื่อหยัง บุญแก้งคอพี่น้องไผเข้ามาตอนนี้นะที่นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นเห็นบ้านเมืองเฮาว่าโอ้ยเพิ่นทางแก้งกอกเฮาเพิ่นทำบุญนี่เป็นอะไรม่วนซำใดน้ำหน้าผาทางแม่นท่านเจ้าเมืองเมืองจำพรเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าสบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน อันนี้ลูกหลานแม่ป้าพิสมัยมากเบิดทุกหน้าทุกตาเลยเนาะพี่น้องเนาะเบิดทุกผู้ทุกคนนี่ย้อนว่าแม่ป้าเพิ่นอ่านำพาลูกหลานทำบุญเนาะพี่น้องนี่แหละเพิ่นว่าได้อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องอิ่มเบิดทุกอย่าง แม่ป้าพิสมัยสัญญาเสเพิ่นก็จะได้บุญหลายได้พี่น้อง เขาเอิ้นว่าซักจูงลูกหลานเข้าวัดเข้าว่าเนาะพี่น้องทำบุญพร้อมด้วยญาติพี่น้องสบายดี สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนโดย โอ้โอ้ย <laughs> ญาติกันเอาเงินเฮงเนาะพี่น้องเนาะ โดยสบายดีสบายดี ทำบุญนำกันพี่น้องบุญทุกคน เจ้าสบายดี สมังจะพรหลายดีเด้อพี่น้อง
โอ้บุญส่งเลาะกินบ่นี่
เจ้า สบายดีบัดทุกผู้ทุกคน
ไปโคมซะเด้อไปโคมซะเด้อสิ
รอบที่สองเนาะพี่น้อง โดยขอบใจหลายๆ เจ้า งาน เทราภิเษกงานถวายกุฏ อยู่แก้งกอกดงเมืองจำพอนแข้งสวรรณเขตมาหอมมาบุญนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ทุกคนทุกคนไปเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ให้ร่ำร่ำรวยๆบ่ทุกคนทุกคนเป็นมหาเศรษฐีมั่งมีสีสุขเนาะพี่น้องให้ได้บุญนำกันบ่ทุกคนทุกคนเด้อผู้บ่มาก็ให้ได้บุญผู้มาก็ให้ได้บุญได้กุศลหลายๆ ครบครันเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เห็นทุกหน้าทุกตาชาวเมืองจำพรเฮา อันนี้เห็นกองประเพณีเนาะพี่น้องแห่โฮดแห่บวชแห่เทราภิเษกเพิ่นก็จัดแบบว่า โอ้ได้บุญหลายๆเด้อพี่น้องอ่าทางเมืองจำพรเฮาก็หนีบ่ได้ก็แม่นก็ก็คือนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีกองอีตุ้มพี่น้องต้อนรับขบวนแห่เนาะพี่น้องเนาะ พาเพิ่นหลักมาฟ้อนกองอีตุ้มอยู่แจ้นี่เฮาก็บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เด็กน้อยเป่าซะมาเป่าม่วนแท้นี่ ขาดบ่ได้พี่น้อง อ่าข่าวงานอยู่เมืองแกพรเฮาขาดบ่ได้แม่นกองอีตุ้มเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นดนตรี แล้วก็เอกลักษณ์ที่เพิ่นรักษาไว้ โอ้ยอมหับเลยพี่น้องกองอีตุ้มนี่นับแต่ว่าเด็กน้อยเนาะที่ก็ยังม่วนแห้งนะ คัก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  ศิลปะลาวเฮาเนาะขนาดเด็กน้อยตีได้นี่ยังม่วนปานนี้ แต่กองอีตุ้มนี่อยู่แก้งกอกนี่คักพี่น้อง เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศทั่วในงานเนาะพี่น้องให้พี่ให้น้องได้เห็นได้เบิ่งว่าโอ้ทางฮีทางกองเฮาเพิ่นแห่เออพี่น้อง
บ่ให้สนกันบ่ให้สวนทางกัน
เอาเต็มที่เต็มที่ เอายาวไปยาวไป เชอะเชอะเชอะ
โอ้ท่านร้อยสุดรอ อาสบายดีเนาะพี่น้องนี่ก็แม่ญาติลูกหลานของแม่ย่าอาป้าพิสมัยไสยเสน เย้ พี่น้อง เอาบุญนำกันเอาบุญนำกันเบิดทุกผู้ทุกคน
เออทาง
มาร่วมมาบุญ
คณะก็จะได้อ่าน
อาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาบ่ได้มาก็ได้บุญหลายๆเด้อพี่น้อง
อ่านอันนั้นเนาะ ใบปากน้ำที่คณะครูบาอาจารย์คณะสงฆ์มอบหมายให้
อันนี้ลูกหลานแม่ป้าพิสมัยไสยเสนอ่ามาอัน ทำหน้าที่ เป็นตัวแทนกับว่าแม่นพี่น้องมอบบุญมอบกุศลมาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล
เอาเต็มที่เต็มที่เด้อพี่น้องบ้านเฮา
พี่น้องปองปายเบิดทุกผู้ทุกคนเอาบุญมาฝาก หามา
ฮัลโหล
ไปเห็นคลิปนี้ก็ให้โชคให้มาในร่ำไปรวยเบิดทุกผู้ทุกคนเพราะว่าอ่าเป็นบุญใหญ่เนาะพี่น้องเพิ่นก็ สร้าง พากันตันจัดขึ้นอยู่แก้งกอกดงพี่น้องเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
อัน เออเดี๋ยวสองสามอ่ะเนาะบาเดกาความพร้อมเฮาก็ ถือว่าเป็นส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้า นะ ที่ว่าเฮาได้แห่สามหอบก็แล้วแล้วตาม ตามประเพณีหรือว่า ได้เหตุกันมาเนาะเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์หรือว่าเป็นประธานทางฝ่าย ทางคฤหัสถ์เนาะตลอดถึงการนำชั้นสูงของเมืองและก็อำนาจการปกครองของ ของบ้านเนาะและก็คนญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธา จะได้เข้าสู่พิธีต่อไปก็ให้
เป็นเกียรติเจริญพร
คือตอนนี้คือสิแม่นเมื่อยเนาะ
มามอบเนาะ
เมื่อยหรือว่าแนวใดหรือว่าม่วน
ถวายหลาบคำหนึ่งหลาบ
เออม่วนก็ต้องได้ยิ้มแบบว่ายิ้มหรือว่าหยังแนมมาพากันเฮ็ดแบบคือจะคือทรงแบบเมื่อยๆอิ่มบุญหรือว่าแนวใดหั้นนะ
เจริญพรมาเลยเด้อ มามาประเคน เจริญพรมาทางด้านหน้า แม่เฒ่าที่สุพรรณ แล้วก็แม่เฒ่าเกตเกตอุดรหลาบคำหนึ่งหลาบ
สา นะโมตัสสะ
ตอนนี้เพิ่นถวายหลาบเงินหลาบทองเนาะพี่น้อง
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
หลาบเงินหลาบคำ
อิมานิ
หลาบทองไทยว่ะ
มะยังพันเต
ทองคำ
อาภิเสกัง
หลาบทองคำ
สุคันโททะกังหิรัญญะสุวรรณะ ปัตตานิ ติสะ ติ สาธุ อนุโมทามิ
เอาไม่ใช่ละแล้วก็กินนั่นที่อะไรสื่อเจ้ามีแต่เบิดที่ บ่ได้ยังนะ
ฮัลโหล เอา ลำดับต่อไปขอเจริญพรนะแม่ย่า สาลีพร้อมด้วยลูกหลาน แล้วก็พร้อมด้วยพระอาจารย์โชคไส้หลาบเงินหนึ่งหลาบเนาะกันเนาะขอบ้านแกงกอกดงหลาบเงินหนึ่งหลาบเจริญพรเข้ามาด้านหน้า จับ จับคัน หลาบเงินหลาบคำแล้วก็พร้อมกันน้อมถวายพร้อมกัน เอาเจริญพรเด้อ
จับต่อกันก็ได้
เอาจับน้อมถวายพร้อมกันเด้อเอาสาธุ สาธุ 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 อนุโมทามิ สาธุ ย่ายังบอก อ่าแม่ย่าโสบอก แม่ย่าสอนเนาะสาธุเอา จับจับคันก่อนเนาะจับคันประเคนก่อนเด้อ เอาน้อมหัวลงน้อยนึงเอาสาธุ สาธุสาธุอ่าได้แล้ว ขอบใจกับเจ้าภาพ
เจริญพร มายังท่านเจ้าเมืองท่านวงสวรรค์เวียงมณี กรรมการผักแข็งเลขาผักเมืองเจ้าเมืองเมืองจำพรพร้อมทั้งคณะ พร้อมทั้งการนำขันบ้านที่ถือเป็นเกียรติเข้าร่วมในงานหดสงเทราภิเษก ขน้อยพระมหา
โหเทราภิเษกเด้อพี่น้อง
มังคะลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมะ เป็นสมเด็จแล้วบาดนี้นะ
อันตอนนี้ออกต้นญาติโยมกำลังมาโหดอ่าสงฆ์เนาะพี่น้องเนาะโหดเทราภิเษกเนาะพี่น้อง
เป็นสมเด็จ ทางออกต้นญาติโยมผู้ที่มาร่วมในงานกับ เวียนเวียนไปทางพุทธนะเด้อเข้าไป ครูบาอาจารย์เพิ่นเข้าเนาะ อ่าเข้าไปหดสง อ่าส่วนออกต้นญาติโยมไปทางทิศเหนือเลยเนาะไปทางทิศเหนือ
กำลังโหดอ่า
อ่าทีมงานที่เพิ่นแขกออกต้นญาติโยมบ้านแก้กอกดงกับบ้านทางบ้านแก้กอกดงกับมาให้กำลังจิตกำลังใจเนาะพระอาจารย์ดาวีสุวัจโจเนาะ
สงเทราภิเษกเนาะพี่น้องเนาะ นางเจ้าบ่ได้เมื่อบ้านบ่
เปลี่ยนหน้าใหม่ได้บัดนี้เนาะ
จักหน่อย สวยจักหน่อย
เออเปลี่ยนหน้าใหม่สายยาใหม่เด้อ่าสายยากับเงาเป็นเงา
คำคอยสิเมื่อนำเจ้า
ก็ได้หากเฮาเฮาแล้วเวียกจักหน่อยก่อนได้
สายยากับเงา อ่าเปลี่ยนเงาใหม่สายยาใหม่คือว่าสุวัจโจคือว่าผู้ว่าง่ายผู้สอนง่าย
บ่ได้ก็โทรหาก็ได้ เดี๋ยวเราสิเมื่อเลยนะ
อ่าเป็นผู้ว่าง่ายได้บาดนี้เป็นไงพระอาจารย์ดาวีสุวัจโจ
เอาเฮาจักหน่อยจักหน่อยถ้าถามของน้ำก่อน พอเราก็สิเมื่อยามคือกัน
นะ อาทางออกต้นญาติโยมบ้านกับมาเด้อบ่ว่าจะเป็นบ้านใกล้บ้านไกลบ้านใกล้เคียง
บ่ได้โทรหากันก็ได้ไอ้ทรงเจ้า